สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพาทุกคนมาออกกำลังกายแบบ low impact เป็นท่ายืนหมดเลย กระชับขา ก้น ลดขาเบียด ลดเซลลูไลท์ค่ะ ไม่มีกระโดด แล้วก็ท่าไม่ซ้ำนะคะ สามารถทำตามแจไปได้เลยค่ะ ไม่ต้องมี skill เป็นมือใหม่ก็ทำได้นะ เดี๋ยวเรามา warm up กันสักเล็กน้อยนะคะ เราจะขยับแขน ขยับขาค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะวิ่งเหยาะๆอยู่กับที่สัก สองถึงสาม นาที เพื่อให้ heart rate ของเราเนี่ยค่อยๆขึ้นมาก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ key สำคัญของการ warm up ก็คือเราอยากที่จะ wake up กล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อของเราที่มันยังไม่ได้ถูกใช้งานนะคะ ได้มีการ warm มีการอุ่นมากขึ้นเพื่อลดอาการบาดเจ็บนะคะ เราจะเตะขาขึ้นลงนะคะ แล้วก็ขยับแขนขยับขา ขยับคอนะคะ บิดตัวไปซ้าย บิดตัวไปขวา หรือว่าวิ่งเหยาะๆอยู่กับที่ก็ได้ค่ะในท่าแรกนะคะจะเป็น squat hip opening ค่ะถ้า squat hip opening เราจะ squat ลงมาเอามือประสานไว้ที่ข้างใบหูนะคะ แล้วพอเราขึ้นไปเนี่ยเราจะกางขาของเรานะคะ กางสะโพกของเราหมุนเป็นวงกลมเลยค่ะ ใครจะสะดวกเอามือมาพาดไว้ที่เอวก็สามารถทำได้นะคะ เป็นการ balance ค่ะ ตอนที่เราลงมาเข่าไม่หุบเข้าหากัน ตอนขึ้นไปหายใจออกแล้วหมุนตัวสะโพกหรือว่าขาของเรานะคะ เป็นวงกลมค่ะท่าถัดไปจะเป็น forward lunge side to side ค่ะถ้า forward lunge side to side เราจะก้าวขาหนึ่งข้างนะคะ ไปทางข้างหน้า แต่ว่าจะก้าวเฉียงเฉียงไปทางซ้าย แล้วก็ก้าวเฉียงเฉียงไปทางขวาค่ะ ตอนที่เราก้าวมาพยายามให้เข่าไม่เลยปลายเท้านะคะ ตอนก้าวมาออกแรงหายใจออก กลับเข้าไปหายใจเข้าเกร็งท้อง ท่าถัดไปจะเป็น Sumo Squat Hold แล้วก็ Punch ค่ะ ในท่า Sumo Squat Hold แล้วก็ Punch เราจะเปิดขากว้างกว่าสะโพกนะคะ ปลายเท้าเปิดออกไปทางด้านข้างเล็กน้อย เราจะโฮค้างไว้ค้างไว้ที่ตอนที่เราโฮนะคะ เราจะออกแรงนะคะ ต่อยซ้ายต่อยขวาค่ะ เราจะทำให้หลังของเราตรงนะคะ ไม่มีการงอหลัง ให้ขาของเราทั้งสองข้างรับน้ำหนักของเราไว้ค่ะ สู้ๆค่ะทุกคน ท่าถัดไป Squat Arm Shoot ค่ะ ในท่า Squat Arm Shoot เราจะ Squat ลงมาหลังจากที่เราขึ้นไปเนี่ย เราจะออกแรงนะคะ เอามือของเราเอื้อมไปทางซ้าย บิดไปทางขวา เราจะได้กล้ามเนื้อหน้าท้องทางด้านข้างด้วยนะคะ ท่านี้ เปิดปลายเท้าออกเพื่อออกแรงส่งแขนไปทางด้านซ้าย แล้วก็เปิดปลายเท้าออก ออกแรงส่งไปทางด้านขวา ท่าถัดไป Static Lunge Calf Raise ค่ะ ถ้า Static Lunge Calf Raise เราเริ่มจากขาขวาก่อนนะคะ ย่อตัวลงมาอยู่กับที่ค่ะ พอเราย่อตัวขึ้นไปเนี่ย ให้เรากระดกปลายเท้าขึ้นมาด้วยนะคะ ท่านี้เราต้อง balance ดีๆนะ เราจะได้โฟกัสที่กล้ามเนื้อน่อง แล้วก็กล้ามเนื้อ hamstring รวมถึงกล้ามเนื้อต้นขาด้วยค่ะ ตอนเราย่อลงมาพยายามเข่าไม่เลยปลายเท้า ตอนขึ้นไปให้กระดกปลายเท้าขึ้นมาด้วยนะคะ ขาข้างหลังของเราต้องตั้งฉากขึ้นมานะ เราจะสลับไปทำฝั่งขวามือ เราจะสลับไปทำฝั่งซ้ายบ้างนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ทุกคนคะเรามาเกินครึ่งทางแล้วนะ ท่าถัดไป Double Curtsy Lunge ค่ะ ไขว้ขาขวาไปทางข้างหลังนะคะ แล้วย่อตัวลงไปสองครั้งค่ะ ทำเป็น double แล้วกลับมาค่ะ ตอนที่ไขว้ขาไปทางข้างหลังเนี่ย ขาฝั่งที่ไม่ได้ไขว้นะคะ กดติดเท้าติดไปเลย เราจะรู้สึกเกร็ง และขาแล้วก็ก้นของเราฝั่งซ้ายจะรับน้ำหนัก ไม่จำเป็นต้องถอยไปไกลๆนะคะ เอาให้เรารักษา balance ได้ ท่าถัดไปก็ยังทำ Double Curtsy Lunge แต่สลับมาเป็นฝั่งซ้ายค่ะ ทุกคนเยี่ยมมากเลยค่ะ เราเหลืออีกแค่สองท่าเท่านั้นเองนะคะ ก็จะจบเซตนี้แล้วค่ะ อย่าเพิ่งกดปิดนะคะ ท่านี้ Side Lunge Pulse ค่ะ ในท่า Silent Pulse นะคะ เราจะย่อตัวลงมาทางฝั่งซ้ายค่ะ ให้ขาซ้ายของเรารับน้ำหนักเอาไว้ เราจะย่อลงมาตลอดนะคะ Pulse โดยที่เราจะขึ้นไปไม่สุดนะคะ ขาข้างฝั่งขวามือจะตึงนะคะ ส้นเท้ากดลงไปเลยค่ะ เราจะรู้สึกโดนที่กล้ามเนื้อต้นขาทางด้านซ้าย เราจะสลับมาทำฝั่งขวาบ้างค่ะทุกคน ท่าสุดท้ายแล้วนะคะ สู้ๆนะคะ แล้วก็จบไปแล้วค่ะทุกคน เก่งมากๆเลยค่ะสำหรับ สิบ นาที low impact นะคะ เป็นท่ายืนหมดเลย ถ้าเกิดว่าใครมีเวลาสามารถทำต่ออีก หนึ่งถึงสอง เซตได้นะคะ วันนี้จะไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย